Acércate pa' acá. Quiero saber tu nombre.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วครับ ผมฝ่ายขายป๊อปครับผม จังหวัดอุบลราชธานี ถนนอุบลตการครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้ารถยนต์สุดหล่อเจ้าคันนี้ครับ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย รถยนต์ปี สองพันสิบสาม ครับ ราคาค่าตัวสุดหล่อคันนี้ก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปี ผ่อนยาวๆ ผ่อนนานๆครับ เจ้าคันนี้ Space Cab Open Cab cab เปิดได้ครับ การันตีครับ รับรองการใช้งานไม่เขาเรียกว่าใช้งานตามจริง การันตีคุณภาพบอกต่อ เช็คสภาพทุกจุด ดูแลทุกจุดให้กับทางลูกค้าทุกท่านครับ พึงพอใจครับ เอาละผมจะมาพาชมครับไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่ารอบคันเจ้า Isuzu D-Max เจ้าคันนี้ปี สิบสาม ย้ำนะครับเป็น Hi-Lander Space Cab Hi-Lander ตัวสูงจัดทรงยีราฟแคระครับอ่ะน่าจะเป็นสเต็ปผมคิดว่าน่าจะเป็น สามสิบห้า นะครับ เจ้าคันนี้จัดด้วยล้อเวลจัดทรงลงล้อครับ สไตล์ยีราฟแคระครับ คันนี้สเปคก็คือเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด รัดยางซิ่งนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ล้อเวล แล้วก็มีสเต็ปท่อซิ่ง มีวัด boost เขาเรียกว่าไปขับหล่อๆไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมครับ เอาล่ะ น้องแชมป์เราจะพาไปชมภายในห้องผู้โดยสารเจ้าคันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นปุ่มเขาเรียกว่า push start เขาเรียกเป็นปุ่มเป็นตัว X Series เป็นตัวท็อปแล้วคันนี้ภายในคันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นโทนดำแดงสไตล์ของ X Series อยู่แล้วทาง Isuzu ครับ D-Max โทนดำตัดอ่าเขาเรียกว่าแดงครับเป็นโทนสปอร์ตครับแล้วก็อ่าเป็นผ้าเขาเรียกว่าเป็นเป็นเนื้ออ่าผ้ากำมะหยี่ก็คือระบายความร้อนดีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเป็นเกียร์ เอ็ม ที นะครับห้า สปีดครับก็คือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ยังเป็นห้า สปีดอยู่ไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร วัด boost ครับแล้วก็ใช้งานได้มากคุณภาพดีก็คือเรียกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากคันนี้เอาละเนียบๆครับคันนี้เป็น Space Cab cab เปิดได้นะครับภายในห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับก็คือ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่า บี จี เอส Turbo อ่ะเขาเรียกว่าเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ครับแล้วก็มาตรฐานเดิมจากทางโรงงานครับก็คือเรามีการเช็คระบบไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบเบรกระบบแอร์ระบบช่วงล่างอ่าแบตเตอรี่อ่ะเช็คให้ทุกจุดครับย้ำครับมาตรฐานคือการบริการของเราก็ครับมั่นใจได้ติดต่อฝ่ายขายได้ครับทักเข้ามาในเพจ Facebook ได้ครับย้ำครับภาษาไทยครับที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ผมฝ่ายขายป๊อปต้องลากันไปแล้วเจอเจอกันใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปนำเสนอเจ้าสุดหล่อไม่ว่าจะเป็นคันไหนติดตามได้คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Acércate pa' acá.